สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำฟรุตเค้กแบบเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำเลยค่ะ หอมเนยเป็นเนื้อ butter นะคะ เครื่องก็จะแน่นมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ แล้วก็มาเตรียมพิมพ์ก่อนนะคะ ทาเนยให้ทั่วพิมพ์นะคะ รองด้วยกระดาษไขที่ก้นพิมพ์อย่างเดียวค่ะ พิมพ์เค้กที่ใช้ในคลิปนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง 7 นิ้วค่ะ จะใช้ประมาณ 7 หรือ 8 นิ้วก็ได้นะคะ แล้วก็มาเตรียมพวกถั่วต่างๆ แล้วก็ผลไม้แห้งนะคะ เอาเม็ดมะม่วงหิมพานต์มาหั่น จะหั่นชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ก็ได้ตามต้องการเลยค่ะ ส่วนที่ไม่ได้หั่นนะคะ จะเอาไว้แต่งหน้าเค้กนะคะ เอาผลไม้อบแห้งที่ชิ้นใหญ่นะคะ มาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ เลือกผลไม้อบแห้งที่เราชอบเลยนะคะ ใส่ลงไปในเค้ก ลูกเกดดำเราไม่หั่นนะคะ เตรียมเสร็จแล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะ เตรียมส่วนผสมของแห้งต่อนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ ผงฟู 1 ช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา คนผสมให้ส่วนผสมกระจายทั่วๆนะคะ พักไว้ก่อน นี่ใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 3 ฟองนะคะ ตอกใส่ชามแล้วก็ตีให้เข้ากันไว้ค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการทำเค้กนะคะ แล้วก็จะนำมาตั้งไฟนะคะ ใส่เนยสดลงไปเลยค่ะ ตาลทรายแดงแบบนี้นะคะ จะทำให้เค้กสีสวยค่ะ ผลไม้อบแห้งที่หั่นเตรียมไว้แล้วค่ะ น้ำส้มคั้นค่ะ จุดไฟเลยค่ะ ถ้าไม่มีน้ำส้มคั้นนะคะ เราก็ใช้เป็นน้ำส้มซันควิกผสมน้ำก็ได้ค่ะ หรือจะใช้เป็นน้ำผลไม้ที่เป็นกล่องก็ได้นะคะ จะใช้เหล้ารัมก็ได้ค่ะ กลิ่นก็จะหอม ถ้าไม่มีอะไรเลยนะคะ เราก็ใช้เป็นน้ำเปล่าแทนเลยค่ะ ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะคะ แล้วก็จะต้มต่อหลังจากนี้อีกประมาณ 3-4 นาทีนะคะ ระหว่างนี้ก็ต้องคอยคนด้วยนะคะ ไม่งั้นจะไหม้ติดก้นหม้อได้นะคะ ต้มครบ 4 นาทีแล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ หลังจากนี้เราก็จะพักไว้ให้จนเย็นสนิทเลยนะคะ แล้วก็มาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ จับแล้วอุ่นนิดหน่อยนะคะ ไม่ร้อน แล้วก็เดี๋ยวจะตักแบ่งออกมาไว้แต่งหน้าเค้กนะคะ จากนั้นก็ใส่ถั่วที่เราสับไว้ลงไปนะคะ เป็นเม็ดเดี๋ยวเราจะไว้แต่งหน้า คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ตีผสมให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ คนผสมให้เข้ากันดี จากนั้นก็ใส่แป้งลงไปเลยค่ะ คนผสมจนไม่เห็นเม็ดแป้งสีขาวนะคะ เสร็จแล้วเราก็เทใส่พิมพ์เลยนะคะ วอร์มเตาอบไว้ 150 องศา 10 นาทีนะคะ ใช้ไฟบนล่างค่ะ นำไปอบเลยค่ะ หลังจากที่หน้าเค้กเราสวยใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็เอาฟอยล์มาปิดหน้าเค้กไว้ ทำให้หน้าเค้กไม่แห้งแล้วก็ไม่ไหม้เกรียมเกินไป หลังจาก 75 นาทีผ่านไปนะคะ ลองมาเช็คเค้กดูว่าสุกหรือยังนะคะ ก็ใช้ไม้จิ้มลงไปตรงกลางนะคะ ให้สุดเลยนะคะ ดึงขึ้นมาดู ถ้าหากว่าไม้ที่จิ้มลงไปไม่มีอะไรติดขึ้นมา แสดงว่าเค้กสุกแล้วนะคะ เราก็นำออกมาวางพักไว้ให้เย็นค่ะ นำออกมาพักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเราก็จะใช้ฟอยล์ปิดหน้าเค้ก นำไปแช่ตู้เย็นค้างคืนไว้1คืนนะคะ รสชาติจะดีขึ้นค่ะ แต่ถ้าหากว่าจะทานเลยก็ได้ค่ะ หลังจากแช่ตู้เย็นมาไว้1คืนนะคะ นำออกจากพิมพ์แล้วก็ตัดทานได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปของพวกเราคลิปต่อไปค่ะ และสามารถพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ